สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้นะคะ ครูอลิซนะคะ จะมา แนะนำทุกคนนะคะ เทคนิคนะคะ เนี่ยผู้หญิงหลายคนเนี่ยพลาดตรงนี้ ครูอลิซเลยต้องเอามาบอกทุกคน โอเคนะ ถ้าคุณอยากได้ใจผู้ชายเนี่ย คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ คุณจะต้องไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป คุณต้องแตกต่างอืมครูอลิซเนี่ยวันนี้เหมือนเป็นการมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการเล่นเกมกันด้วยว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงอืมเดี๋ยวเราเหมือนมาสนุกด้วยกันนะอ่า เราจะต้องเป็นผู้หญิงที่แตกต่างค่ะ เราต้องไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป ไม่งั้นเนี่ยผู้ชายเขาก็จะไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับเรานะคะ วิธีที่เราจะเป็นผู้หญิงที่แตกต่างนะคะครูเดจะเอาห้าวิธีมาบอกทุกคนอืม วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือว่าอ่ะ เวลาที่ผู้ชายส่งข้อความมาหาคุณนะคะ อ่ะสมมุติว่าคุณเนี่ยไม่มีแฟน คุณ โสดอยู่กำลังหาแฟน มีผู้ชายส่งข้อความมาหาคุณ คุณจะทำอย่างไรคะ อ่าลองคิดดิลองคิดถึง อ่า เนี่ยคนที่คุยปัจจุบันก็ได้ว่าเขาส่งข้อความหาคุณแล้วคุณทำยังไงอืม ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ อยากจะมีแฟนมากๆอ่ะแบบ หาแฟนอยู่อยากจะมีแฟนเร็วๆเนี่ย เขาก็จะรีบตอบกลับ เขาก็จะ ดีใจมากแบบอ้าย วันนี้มีผู้ชายทักฉันมาด้วยอ่ะ โอ้ยดีใจดีใจดีใจอืมนี่นะคะผู้หญิงเขาก็ที่แบบ อยากหาแฟนอ่ะเขาก็จะอย่างนี้ใช่ไหมอืม แล้ว ถ้าคุณอยากแตกต่างจากผู้หญิงทั่วไปนะ คุณจะต้อง ดูก่อน อืมเห็นแล้วแหละว่าผู้ชายส่งมา แล้วพอคุณว่างคุณค่อยตอบกลับเขาค่ะ ไม่ต้องตอบตอนที่คุณ กำลังแบบ ไม่ว่างก็ตอบอะกลัวเขาหายไงเออกลัวเขาแบบ รีบไปทักคนอื่นกลัวเขา จะไม่คุยกับเราถ้าเราไม่คุยกับเขาเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่รีบตอบเขาเขาก็จะไม่ไม่คุยกับเราสิคะเพราะเห็นว่าเราไม่ได้ response อะไรไปเราไม่ได้ มีความอยากที่จะคุยกับเขาไม่ค่ะเราต้องเว้นระยะนิดนึงเว้นเวลาระยะเวลานิดนึงเพื่อ เราสะดวกแล้วเราค่อยตอบค่ะ อาจจะ อ่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่อยตอบถ้าเริ่มมาทักแรกๆหลังๆก็ค่อยแบบชั่วโมงนึงหรือว่าก่อนนอนเฉพาะก่อนนอนก็ได้ค่ะอืมให้คุณตั้งเวลาที่คุณสะดวกเลยนะอืมอันนี้แหละคุณจะแตกต่างจากผู้หญิงทั่วไปถ้าคุณค่อยๆตอบ ค่อยๆ ตอบเขาเรียกว่าค่อยๆคุยกับเขาอะค่ะ ไม่ต้องรีบตอบข้อความเขาเร็วผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะ รีบตอบเร็ว เราไม่ต้องค่ะ ยิ่งถ้าเราไม่ตอบเร็วนะ ผู้ชายจะคิดว่า โอ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมแบบ ดูเธอแบบฮอตจังเลย ดูเธอแบบ ไม่ได้อยากที่จะได้ผู้ชาย แล้วผู้ชายเขาจะรู้สึกแบบ เออ รู้สึกไม่ไม่ถอยหนีอะค่ะ เพราะว่า เวลาที่ผู้หญิงเนี่ย เวลาผู้ชายแค่ทักหนึ่งผู้หญิงรีบตอบกลับไป แล้วก็ถามข้อความกลับไปรัวๆหรือกระโจนเข้าใส่เนี่ย ผู้ชายจะกลัวแล้วก็จะถอยหนี ก็จะเริ่มห่างๆ แบบคุยแบบค่อยคุยน้อยลงน้อยลง นี้แหละค่ะ คุณจะต้อง อย่าไปรีบตอบข้อความเขาเร็ว มาข้อสองมั่ง ข้อสองเนี่ย เวลาผู้ชายส่งรูปเซ็กซี่เอ่อขอให้คุณส่งรูปรูปเซ็กซี่เนี่ย คุณจะทำยังไงคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะส่งรูปให้ถูกไหมเอผู้หญิงส่วนใหญ่จะส่งรูปให้ เพราะว่าอะไรคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ชอบนะ แต่คุณก็จะส่ง เพราะว่าเขาขออ่ะ ก็เกรงใจเขาอ่ะ เขาอุตส่าห์ขอ เราก็ให้ไป เนี่ยแหละค่ะ แต่ผู้หญิงบางคนก็รู้สึกว่าเราไม่ควรส่งรูปเซ็กซี่ไปนะ เพราะว่า เขาไปเอาไปแบบเผยแพร่ที่ไหนก็ได้ เราก็ไม่รู้ไง อ่า บางคนก็มามาถามครูฤทธิ์ว่าเราควรจะส่งไหมคะ เขาขอเราอะไรอย่างเงี้ย ครูฤทธิ์ก็บอกว่าถามตัวคุณเองเลยว่าคุณอยากส่งไหม ถ้าคุณไม่อยากส่งเนี่ย คุณก็ ส่งรูปธรรมดาพอไม่ต้องเซ็กซี่ ส่งรูปธรรมดาหรือไม่ส่งไม่ต้องส่งเลยก็ได้ค่ะ อย่างครูฤทธิ์เนี่ย ผู้ชายแบบ ขอรูปเงี้ย ฉันคิดถึงเธอขอรูป ครูฤทธิ์ก็อ่านแล้วก็ไม่ตอบอะไร แล้วก็ไม่ส่งรูปด้วย <laughs> ก็ไม่อยากส่งอ่ะ เออ แล้วก็ ไม่ มันไม่ใช่แบบนี้เออ ไม่ใช่ว่าการส่งรูปแล้วจะทำให้แบบเขา อยากจะอยู่กับเรา มันไม่ใช่ค่ะ แต่วิธีของครูฤทธิ์คือแบบนี้นะคะ ถ้าผู้ชายขอรูปมาเนี่ย ครูฤทธิ์ไม่ส่งเลยนะ แล้วก็ ไม่ไม่เกรงใจด้วย เออ ผู้หญิงทั่วไปเนี่ย จะเกรงใจแล้วก็ส่ง ก็ชอบด้วยแหละ ลึกๆคือชอบอะค่ะ ก็อยากส่ง อยากอวด อยากให้เขาเห็นสรีระข้างใน อ่า อวดเดี๋ยวทีหลังก็ได้ รอให้ติดกับเราก่อน แล้วค่อยอวด <laughs> ผู้หญิงทั่วไปก็จะเกรงใจ ก็จะส่ง ก็จะอวดใช่ไหม แต่ถ้าเราแตกต่างนะ เราไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ ก็ไม่อยากส่งอะ ก็ไม่ส่ง เราไม่ต้องเกรงใจเขาเลย เราอยากทำอะไรเราก็ทำค่ะ ไม่อยากส่งก็ไม่ส่ง ถ้าอยากส่งเดี๋ยวจะส่งเอง อืม แล้วให้คุณไปโพสต์ที่หน้าโปรไฟล์คุณแทน <laughs> ไม่ต้องส่งให้เขาส่วนตัว แต่ให้โพสต์ที่หน้าโปรไฟล์เราค่ะ หน้า Facebook หน้า ไอ จี อะไรก็ได้ค่ะ โพสต์ให้เห็นไปเลยว่า มีฉันมี แต่ว่าฉันไม่ส่งให้เธอเป็นพิเศษหรอก เออ นี่แหละ ดื้อๆเข้าไว้ค่ะ คือผู้ชายเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่แบบ อะไรของเธอเนี่ย ทำไมดื้อจัง ทำไมดื้อ ขอก็ไม่ให้ คุยไหมก็คุยนะ แต่ไม่ส่ง เออ เราดื้อไง เราก็คุยน่ารักคุยดีค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้คุยแบบ แบบ เขาเรียกไง ทำไมฉันจะต้องส่งล่ะ ไม่มี มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ฉันจะต้องส่ง อ่า เราจะไม่พูดแบบนั้นค่ะ เราก็จะอ่านแล้วก็นิ่งๆเฉยๆ แล้วเราก็ไปโพสต์หน้าวอลแทน <laughs> ไปโพสต์ที่หน้าโปรไฟล์หน้า Facebook เราแทน แบบ เออ เหมือนให้รู้ว่า ก็ดื้ออะ ดื้ออะ ไม่ส่งให้ส่วนตัวแต่ว่าโพสต์ให้ดู โอเคไหม เออ ไปดูเอง ไปดูเอง นี่แหละค่ะ เราจะต้องแตกต่างจากผู้หญิงทั่วไป เพราะผู้หญิงทั่วไปอ่ะส่งรูปแน่นอน แต่เราไม่ส่งค่ะ เราแตกต่างนะคะ อืม เราจะส่งก็อาจจะส่งรูปธรรมดานานๆทีเขาขอสามครั้งเราส่งครั้งหนึ่ง หรือเขาขอห้าครั้งเราค่อยส่งครั้งหนึ่งแล้วส่งในเวลาที่เขาไม่ขอก็ได้ อยากส่งก็ส่งเลย เออ ก็กวนๆเขาไปอะค่ะ <laughs> อ่า ข้อที่สามนะ ข้อที่สามเนี่ยก็คือว่า เวลาที่เราเห็นเขาไปคอมเมนต์คนอื่น หรือผู้หญิงคนอื่นมาคอมเมนต์เขาอะ คุณจะทำอย่างไรคะ เมื่อคลิปก่อน คลิปอันก่อนครูเล็กก็เคยพูดแล้วแหละ เออ ตอนเรื่องวิธีที่จะได้ใจผู้ชายสูงวัยอ่ะ อืม อันนี้แหละคือเทคนิคเดียวกันค่ะ เทคนิคเนี้ยก็คือว่าเวลาที่คุณเห็นเขาไปไปคอมเมนต์คนอื่น หรือคนอื่นมาคอมเมนต์เขาเนี่ย คุณจะทำอย่างไร ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ก็จะแคปหน้าจอไปเลยค่ะ อะไรอะอะไร หรือว่าถามเขาเลย บางคนก็จะถามแบบ ฉันรู้นะว่าเธออะ เอิ่ม คุยหลายคน ฉันน่ะเป็นคนพิเศษของเธอไหมอ่ะ บางคนเขาก็จะถามอย่างนี้ใช่ไหม หรือบางคนเขาก็จะแบบถามเป็นในๆเพื่อให้รู้ว่า ฉันรู้นะ <laughs> ฉันเห็นนะ อืม เอายังไง เอาไงก็ว่ามา นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปเขาก็จะทำแบบนี้ บางคนก็หาเรื่องทะเลาะเลย หาเรื่องอ่ะ ผู้หญิงชอบหาเรื่องผู้ชายอ่ะ หาเรื่องอยู่ดีไม่ว่าดี ไปหาเรื่องทะเลาะกับเขา เออ ต่างคนต่างอยู่ ไม่เอา หาเรื่องไปทะเลาะกับเขา หาเรื่องจับผิดเขา แล้วก็หาเรื่องทะเลาะเขาเลย ผลลัพธ์คุณก็รู้ว่ายังไงมันก็ต้องทะเลาะกัน ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณพูดแบบนั้นไป แต่ผู้หญิงบางคนแบบ มันทนไม่ได้อะ มันต้องอยากรู้เดี๋ยวนี้ อืม เราจะต้องแตกต่างค่ะ เราจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะต้องไม่พูดอะไรเลย ไม่ต้องถามอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องคุยเรื่องอื่น คุยเรื่องปกติที่คุยกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่ก้าวก่าย เรื่องส่วนตัวเขา อะไรหรือใครที่มาโพสต์เนี่ยหน้าวอลเขา เราไม่ ไม่ ไม่ต้องไปถามเขา ไม่ต้อง อันเนี้ยมันเป็นกฎสำหรับผู้หญิงที่จะได้ใจผู้ชายที่มาจีบนะคะ เป็นแฟนกันแล้วนี่ เป็นแฟนกันแล้วนี่ ห้าข้อนี้คือไม่ใช้เลยนะคะ เป็นแฟนกันแล้วจะต้องทำแบบอื่นค่ะ จะต้องไปดูแลเอาใจใส่ไปอย่างอื่น แต่อันเนี้ยที่ครูสอนเนี่ยคือสอนสำหรับการได้ใจผู้ชายที่เขาเนี่ยมาจีบเราแรกๆ เข้ามาคุยกับเราแรกๆ เราต้องทำแบบนี้ค่ะ อืม เนี่ย เอ่อ เขาคอมเมนต์เราไม่ต้องถามเลย ไม่ต้องไปวีน ไม่ต้องไป เอ่อ แคป แล้วไป หาเรื่องเขาไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องไปทำแบบนั้นเลย เราอยู่เฉย เราอยู่ในที่ของเราพอแล้วเพราะว่าอะไรคะ ครูถึงไม่ให้คุณทำแบบนั้น มันมีเหตุผลค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณเห็น แต่คุณไม่ถาม เวลาที่คุณไม่ได้ เอ่อ บางผู้ชายบางคนเขาก็แกล้งนะ เขาอยากลองใจผู้หญิง คุณรู้เปล่า ให้เพื่อนอะลองมาเม้นดู ดูสิว่าผู้หญิงที่ฉันอยู่ด้วยเนี่ยจะผ่านไหม จะผ่านการลองใจข้อนี้ไหม ฉันอยากจะเห็น dark side ของผู้หญิง นี่ครูเล็กเคยพูดถึง dark side ของผู้ชายใช่ไหมคะ dark side ของผู้หญิงก็คืออารมณ์มืดของผู้หญิงนี่แหละค่ะ อารมณ์ที่แบบ อารมณ์หึงหวงเนี่ยแหละคือด้านมืดของผู้หญิงค่ะ เราต้องเขาจะดึงเขาจะดึงด้านมืดของเรามาด้วยวิธีนี้แหละ ให้เพื่อนมาเม้น ให้เพื่อนมาดูซิ ถ้าผู้หญิงคนนี้ ออกมา โอเค ฉันกลัว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันกลัว ขนาดฉันยังไม่เป็นแฟน ฉันยังโดนขนาดนี้ ฉันเป็นแฟน ฉันจะโดนขนาดไหน นี่ เขาก็จะคิดแบบนี้ค่ะ ที่ครูเรียนไม่ให้คุณทำ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณถามเขานะ แคปหน้าจอไปถาม หรือว่าถามลอยๆ ถามเปรยๆ อย่างเงี้ย เขาจะรู้ทันทีค่ะว่าคุณน่ะสนใจเขา ว่าคุณน่ะคอยดูเขาตลอดเวลา คุณคอยจับผิดเขา คุณชอบเขาแล้ว คุณสนใจเขาแล้ว นี่แหละค่ะ เราต้องอย่าไปเผยไตค่ะว่า เราก็ชอบเขานะ เราก็แอบดูอยู่นะ ไม่ ทำเป็นไม่สนใจไปเลยค่ะ ไม่ต้องอยากรู้ ไม่ต้องอยากเห็น ไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องของตัวเองดีกว่าค่ะว่า เฮ้ย ฉันจะทำผมสีอะไร สีผมต่อไปของครูฤทธิ์คือสีอะไรคะทุกคน <laughs> สีชมพูค่ะ <laughs> สีชมพูเป็นสีที่ครูฤทธิ์อยากทำมาก อยากทำมากๆ จะได้ทำก็คราวนี้แหละค่ะ <laughs> เนี่ย ไม่เห็นจะต้องไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาเลย มาสนใจเรื่องของเราดีกว่าค่ะ นี่แหละ แล้วเวลาที่ผู้ชายนะ เวลาเขาโดนผู้หญิงไม่สนใจอ่ะ เขาจะจะไล่ตามให้ได้เลย ไล่ตามยังไงก็ได้ให้ ผู้หญิงหันมาสนใจ เพราะผู้ชายอ่ะเป็นเพศที่ไล่ล่าอยู่แล้วค่ะ เขาอยากจะชนะใจเรา เราต้อง เมื่อคลิปก่อนครูฤทธิ์พูดไว้ว่า เราต้องทำอะไรที่ตรงข้ามกับเขาค่ะ ถ้าเราอยากให้เขาสนใจ เราต้องไม่สนใจเขา ถ้าเราอยากให้เขา ทักเรา เราต้องไม่ทักเขาค่ะ เนี่ยเราต้องทำอะไรที่ตรงข้าม โอเคไหม ถ้าเราอยากให้เขาโทรหาเรา เราไม่ต้องโทรหาเขาค่ะ เดี๋ยวเขาจะโทรหาเรา นี่ อันนี้มันเป็นจิตวิทยานะคะทุกคน อืม ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ก็คือว่า อ่ะถ้าผู้ชายนัดเที่ยว นัดไปเที่ยวก่อนอ่ะแล้วหรือบางคนนัดไปกินข้าวแล้วไปต่อ หรือบางผู้ชายบางคนแบบ เราคุยแล้วสนิทกันแล้ว ขอไปนอนด้วยได้ไหมขอไปดู Netflix ด้วยได้ไหมนี่แหละ คุณต้องอย่า innocent ค่ะ คุณจะต้อง ทำเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะว่าว่างไหมอืม แล้วเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาชวนไปกินข้าวชวนไปต่อเนี่ยมันจะต้องมีอะไรใช่ไหมยิ่งถ้าขอไปดูหนังที่ห้องเนี่ย เสร็จทุกรายค่ะ คุณต้องอย่าให้เขาง่ายๆคุณต้อง ไม่ให้เขา เหมือน หาวิธีมานอนกับเราได้ง่ายๆอ่ะอันนี้แหละ ผู้หญิงทั่วไปเขาจะทำยังไงคะผู้หญิงทั่วไปเนี่ยเขาจะ อ้ายผู้ชายนัดอ้ายไปสิคะรีบรับนัดทันทีรีบไปอ้ายกว่าจะนัดฉันอ้ายดีใจค่ะแต่ ครูฤทธิ์นะแบบ อืมนัดแรกนะไม่ไปไม่ว่างนี่ ลองใจไปค่ะลองใจไปว่าเขาจะทำยังไงต่อถ้าเราไม่ว่างไม่ไม่ ไม่ว่างอ่ะเออ แล้วอ่ะเดี๋ยวว่างแล้วบอกก็ใช้วิธีนี้ อ่ะ คราวนี้เนี่ยข้อนี้คือถ้าผู้ชายนัดไปเที่ยวคุณต้องอย่ารับนัดง่ายๆนะคะ อย่า เขาเรียกว่าไงครั้งแรกอย่าไปรับนัดง่ายๆให้คุณ บอกว่าขอเช็คคิวก่อนผู้หญิงทั่วไปอ่ะจะ ได้ค่ะพี่ ไปเลยค่ะมีนัดเพื่อน cancel เพื่อนไปกับผู้ชายก่อนค่ะ <laughs> มีนะขำๆคุยกับเพื่อน ไอ้แก นัดแกฉันขอยกเลิกก่อนนะฉันขอไปกับผู้ชายก่อนนะแกไอ้ฉันขอไปกับผู้ชาย <laughs> นี่แหละค่ะ คุณ ผู้หญิงทั่วไปเขาจะทำแบบนี้ค่ะผู้หญิงทั่วไปก็เลือกผู้ชายก่อนเพื่อนใช่ไหมคะ <laughs> ครูลิก็เคยเป็นครูลิเคยเป็นครูลิรู้ดี ดังนั้นเนี่ย <laughs> คุณต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะคุณอย่าเพิ่งรับนัดง่ายๆค่ะ ให้เขาลองนัดมาแล้วลองเล่นตัวนิดนึงอ้าวครั้งนี้ไม่ว่าง แต่ถ้าวันวันเสาร์ไม่ว่างอ่ะเอ่อแต่ถ้าเสาร์หน้าพอได้นะนี่อย่างนี้ค่ะเราต้องอ่าอย่าเพิ่งง่ายในการรับนัด แล้วถ้าเรื่องบนเตียงเนี่ย ยิ่งต้องไม่ง่ายเข้าไปใหญ่นะคะผู้หญิงทั่วไปอ่ะ บางวันเอ้ยไม่ใช่บางวัน บางคนวันเดียวนัด กันเลยขึ้นเตียงเลยมี บางผู้หญิงบางคน มันมีนะ <laughs> ก็อยากดูว่าแซบไหมถ้าแซบก็จะเป็นแฟนถ้าไม่แซบก็จะไม่เป็นแฟน <laughs> อันนั้นน่ะมันคือมันไม่ใช่รักที่ยั่งยืนค่ะทุกคน แล้วผู้ชายถ้าเขาได้ผู้หญิงง่ายๆอ่ะ เขาก็จะเลิกง่ายๆค่ะยิ่งเรื่องบนเตียงเนี่ย จะทำให้เขาคิดเลยว่า เขาง่ายกับคุณเขาก็ง่ายกับคนอื่นนี่นั่นแหละเฮ้ยคุณง่ายกับเขาคุณก็ง่ายกับคนอื่น ดังนั้นคุณต้อง อย่าเพิ่งง่ายกับใครยิ่งผู้ชายคนไหนที่คุยคุณคุยแล้วถูกคอนะโปรไฟล์ก็ดี เหมาะกับเป็นสามีในอนาคตเนี่ย คุณต้องยิ่งอดเปรี้ยวไว้กินหวานให้มากที่สุดค่ะ อย่าเพิ่งให้เขา ง่ายๆแล้วคุณจะได้ใจเขาค่ะนี่โอเค ผู้ยิ่งผู้ชายโปรไฟล์ดีๆนะเขาจะเลือกเลยเลือกผู้หญิงที่ไม่ง่าย ถ้าง่ายเขาไม่เอาค่ะเพราะถ้าง่ายเขาไปหากินเขาไปหาซื้อเองก็ได้ แต่เขาจะเลือกภรรยาที่ไม่ง่ายอืม ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ย เวลาที่ผู้ชายมาขอคุณเป็นแฟนค่ะ เธอเราเป็นแฟนกันนะอืม เออฉันชอบอ่ะฉันชอบเธออ่ะฉันรู้สึกว่าฉันรักนะฉันรักเธอ เป็นแฟนกันไหมอืม ถ้าเกิดว่าผู้หญิงทั่วไปเขาทำไงคะนี่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผู้หญิงทั่วไปเนี่ย เขาก็อาจจะรับนัดเลยเอ๊ะรับรักเลยรับรักง่ายๆเลย อ่าถึงถึงแม้ว่าคุณจะคุยกันนะอ่าถึงแม้ว่าคุณจะคุณจะคุยกันมาสมมติหกเดือนแล้วอะ แต่บางคนเนี่ยหกเดือนเขาก็รู้สึกชอบแล้วไงคุณรู้ไหมว่าโลกออนไลน์เนี่ย ยิ่งคุณไม่ได้เจอกันอะยิ่งคุยกันอะ จะทำให้ feeling อะค่ะความรู้สึกรักความรู้สึกลุ่มหลงอะมากกว่าการที่คุณเจอกันในที่ทำงานหรือเจอกันตัวเป็นๆอีกนะครูฤทธิ์บอกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลาที่เราคุยกันในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยจินตนาการไปเยอะมากเลยในเวลาที่เขาไม่อยู่ในเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับเราเนี่ยเราจะรู้สึกคิดถึงเขามากเวลาที่ไม่ไม่ได้คุยกัน เราจะคิดว่าเขาทำอะไรอยู่มันจะเป็น feeling อะค่ะมันจะเป็นความอิน อินมากๆว่า เรารู้สึกรักผู้ชายคนนี้มาก ถึงแม้จะยังไม่เคยเจอหน้ากันคุณเคยแบบนี้ไหมคะใครที่เดทกับผู้ชายในออนไลน์อะค่ะแชทอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณ รู้สึกว่ารักผู้ชายคนนี้มากแค่คุยกันก็รักแล้วยังไม่เจอตัวก็รักแล้ว ครูเรียนรู้ว่าหลายคนเป็นค่ะเพราะว่าการที่เราคุยกันเนี่ยมันจะซึมลึกมากเลยมันจะทำให้เราคิดไปเยอะมากเลยว่า เขาทำอะไรอยู่ แล้วเราก็มโนภาพไปเยอะเลยว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงถ้าเขามาหาเราอ้ายเจอหน้ากันเป็นๆจะเป็นยังไงนี่แหละค่ะเราจะรู้สึกแบบนี้แล้วพอเวลาเรายิ่งรู้สึกอ่ะ จิตใต้สำนึกเราอ่ะจะ เหมือนมีเขาอยู่กับเราแล้ว บางทีฝันหลับตาก็เห็นแต่หน้าเขานั่นแหละแบบนี้แหละค่ะดังนั้นเนี่ย วิธีนะคะคุณจะต้อง ไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปโดยที่คุณอย่าเพิ่งไปตอบรับเป็นแฟนเร็วๆ ต้องเจอกันก่อน ต้องคุยกัน ต้องเรียนรู้นิสัยใจคอ ต้องเรียนรู้ dark side ของผู้ชายก่อน แล้วคุณถึงค่อยตกลงเป็นแฟน โอเคนะ วันนี้ครูฤทธิ์ดู เอ็ม วี ตัวหนึ่ง เพลงดึงดันน่ะ ที่คุณตั๊กสิริพรน่ะร้องกับโอมค็อกเทลอะค่ะ เพลงตอนนี้ดังมาก เพลงนี้เพราะมากเลยอะ ร้องเพราะทั้งคู่เลยเนาะ อืม แล้วใน เอ็ม วี อะ คุณไอซ์อะ ไอซ์อภิชยาใช่ไหมคะ อภิสระ อภิชยา อภิเออเนี่ยแหละค่ะ <laughs> จำแต่คุณไอซ์ ก็เป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหม ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากค่ะ คุณลองคิดถึงสิว่า คนเราอะชอบรักคนที่ไม่ได้รักเราใช่ไหม ผู้ชายคนหนึ่งอะแอบรักไอซ์ แต่ไอซ์อะไปรักอีกคนหนึ่งที่เขามีภรรยาแล้ว แล้วความรู้สึกเนี่ย แบบครูริโคตรแบบคือทุกคนถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากเลย มันจะทำให้รู้สึกว่าเนี่ยผู้ชายอะที่รักไอซ์อะ รักแต่ไอซ์ไม่ไม่เคยหันมามองเลย แล้วเขาจะรู้สึกเจ็บปวด แล้วครูริก็แบบโอ้ยผู้ชายอะไรวะหล่อใช่ โอ้ยถึงแม้จะหน้าตี๋ๆใช่ไหม หล่อเพราะว่าดูกุ้มกิ่มนี่แหละ หล่อเพราะว่าดูโดนปฏิเสธนี่แหละ เราก็เลยรู้สึกแบบ นี่นะ ก็เลยเอาคอนเซปต์นี้มาใช้ค่ะ คอนเซปต์นี้ก็คือว่า คุณเนี่ยจะต้องทำให้ผู้ชายรู้สึกอกหักนิดๆ รู้สึกอกหักนิดๆ แล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนยังไม่ตอบรับเขาเร็วๆอะค่ะ พอหมดเขาถามเรา เราบอกว่าอย่าพึ่งนะ ขอเรียนรู้กันก่อน เขาจะรู้สึกอกหักนิดๆค่ะ พอเวลาเขาอกหักนิดๆ เขาจะยิ่งอยากได้เรา เขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขาต้องพยายามมากกว่านี้ ถ้าเขาอยากที่จะ แบบเหมือนพิชิตใจเราอะค่ะ แล้วเราจะได้ใจเขาแบบนี้แหละ ผู้หญิงบางคนนะคะ ที่มีจริตอะ ที่เล่นเกมเป็นอะ เขาอะจะรู้เลยค่ะว่า ต้องอย่ารีบไปตอบตกลงเป็นแฟนกับผู้ชายโดยเร็ว ยิ่งเขาทำให้ผู้ชายรู้สึกอกหักได้มากเท่าไหร่อะ รู้สึกแบบยังไม่ได้สักที รู้สึกอกหักเนี่ย เขาผู้ชายจะยิ่งรู้สึกว่ารัก รักผู้หญิงคนนี้ อยากได้ผู้หญิงคนนี้มากๆ แล้วมันจะไป อยู่ในจิตใต้สำนึกของผู้ชายค่ะว่าเขาอะจะอยากไขว่คว้าผู้หญิงคนนี้ลงมาให้ได้ อืม อันนี้แหละ คุณเคยไหมอะ เวลาที่คุณอกหักจากใครอะ โอ้ย อกหัก บางคนอกหักเป็นปี ยิ่งอกหัก ยิ่งรัก ยิ่งอกหัก ยิ่งคิดถึง ใช่ไหม ยิ่งเหมือนเรารักเขาข้างเดียวอะ ยิ่งอกหักยิ่งคิดถึง นั่นแหละ คุณก็เล่นเกมกับเขาตรงนี้นิดนึง แต่ไม่ได้ปฏิเสธเขาจริงๆนะ แต่ว่ามันเป็นจิตวิทยาค่ะว่าให้ปฏิเสธ ที่เพิ่งรู้จักกันนะให้ปฏิเสธไป ให้เขาอกหักนิดๆ ให้มีความรู้สึกนั้น แล้วเขาอะจะรู้สึกว่าอยากที่จะได้เรามากขึ้นค่ะ นี่ทุกคนเก็ตข้อนี้เนาะ ข้อนี้อธิบายยากๆ <laughs> อธิบายยากๆ เพราะว่ามันเป็น มันต้องแบบเอา เอาความรู้สึก เอาตัวอย่างมาอธิบาย อืม แล้วพอถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ คุณค่อยตอบตกลงเขาไป อืม คุณค่อยโอเคกิ๊บเก๋กับเขาไป <laughs> เวลาที่เหมาะสมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เวลาที่เหมาะสมดูได้จากอะไร เวลาที่เหมาะสมคือเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วเนี่ย เหมือนคุยกันมานานค่ะ เหมือนรู้สึกเหมือนเราคุยกันถูกคอทุกเรื่อง ไม่รู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่รู้สึกตังหงิดใจ ไม่รู้สึก เอ๊ะ ว่าแบบ เฮ้ย ทำไมตอบช้า เฮ้ย ทำไมหายไปสามวัน เขามีคนอื่นหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่คุณเอ๊ะอะค่ะ คุณอันนั้นน่ะ คือยังไม่ถึงเวลา เพราะผู้หญิงอะเป็นเพศที่มีเซนส์ เซนส์ดีมากค่ะ การมีเซนส์ของผู้หญิงมันมีเหตุผลนะ ถ้าครูอลิซพูดมันจะยาวค่ะ มันเป็นการสั่งการของสมองค่ะ เพราะว่าสมองผู้หญิงกับสมองผู้ชายไม่เหมือนกัน อ่ะ พูดเร็วๆ พูดเร็วๆ จะได้เก็ต สมองผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกัน สมองผู้หญิงจะเป็นสมองที่เก็บรายละเอียดได้ดีมาก ผู้หญิงถึงเป็นคนละเอียดไงคะ แล้วเวลาที่ผู้หญิงเก็บรายละเอียดเนี่ย เก็บนู่นเก็บนี่เหมือนเวลาผู้หญิงผูกเรื่องอะทำไมผูกเก่ง พอผูกเก่งแล้วเหมือนฉันมีเซนส์ ฉันมีเซนส์อะแล้วเซนส์อะส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจริงนะคะ ก็เพราะว่าผู้หญิงมีสมองในการเก็บรายละเอียด มีสมองในการที่จะลง detail แต่ผู้ชายจะเป็นสมองในการมองภาพรวมภาพใหญ่มากกว่า สมองเขาจะไม่ลง detail มาก เขาจะไม่มี sense พวกนี้ค่ะ อืม นั่นแหละ ถ้าคุณเอ๊ะขึ้นมาเมื่อไหร่อะ เอ๊ะ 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 เนี่ย อันนั้นน่ะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ต้องให้เขาทำอะไรมากกว่านี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ เรามาสรุปจบนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้ใจผู้ชายนะ คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ คุณจะต้องแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ในห้าข้อนี้ ข้อแรกคือ ถ้าผู้ชายส่งข้อความหา ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคนี้ใช้สำหรับผู้ชายที่เพิ่งเข้ามาจีบ หรือว่าผู้ชายที่เราเพิ่งจะเรียนรู้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาส่งข้อความหา คุณไม่ต้องรีบตอบ ผู้หญิงทั่วไปจะรีบตอบทันที จะนั่งรอข้อความ จะนั่งรอเมื่อว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งมา แต่คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่แตกต่าง โดยที่คุณไม่ต้องรีบตอบค่ะ คุณว่างเมื่อไหร่ค่อยตอบ คุณเอาเวลาไปทำงานของตัวเองก่อน ไปทำสวยก่อน ไปมีชีวิตของตัวเองก่อน แล้วก่อนนอนค่อยมาตอบก็ได้ หรือว่าอ่ะพักผ่อนกินข้าวกลางวันค่อยมาตอบก็ได้ค่ะ คุณต้องแตกต่าง ข้อสองคือถ้าเขาขอรูปคุณขอรูปเซ็กซี่อย่างเงี้ย คุณต้องแตกต่างคุณไม่ต้องส่งให้ค่ะ คุณดื้อเข้าไว้ ฉันไม่ส่งให้เธอส่วนตัว เดี๋ยวฉันไปส่งลงในโพสต์ คุณไปส่งไปโพสต์ลงหน้าวอล เขาก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย เออ ขอก็ไม่ให้ แต่ไปโพสต์ลง นี่แหละค่ะ เขาขอเพราะเขาอยากจะรู้ว่าคุณน่ะให้เขาง่ายๆไหม แต่ถ้าคุณไม่ให้เขาง่ายๆ ให้นะ แต่ไม่ให้ทางนี้ ให้ทางนั้น โอเคไหม ไม่ให้ทางข้อความส่วนตัว แต่ไปให้ทางหน้าวอล เหมือนกันแหละ เออ คุณก็ต้องอย่างนี้ค่ะ ดื้อๆเข้าไว้ ไม่ต้อง ไม่ต้องส่งให้เขา ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจเขา ผู้หญิงทั่วไปจะขี้เกรงใจ ผู้หญิงที่แตกต่างจะต้องไม่ต้องเกรงใจใคร ยิ่งผู้ชายไม่ต้องเกรงใจค่ะ โอเค ข้อสามนะคะก็คือว่า ถ้า เราเห็นคอมเมนต์ผู้ชายไปคอมเมนต์คนอื่นหรือคนอื่นมาคอมเมนต์ผู้ชายเนี่ยผู้หญิงทั่วไปก็จะวีนจะเหวี่ยงจะถามจะหาเรื่อง คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่แตกต่างโดยที่ ไม่ต้องถามไม่ต้องหาเรื่องเลยค่ะเพราะคุณไม่สนใจ แล้วเวลาที่คุณไม่สนใจ ผู้ชายจะสนใจคุณแทนค่ะ ข้อสี่คือ ถ้าผู้ชายนัดไปเที่ยวหรือนัดไปดูหนังหรือนัดมากินข้าวบ้านหรืออะไรก็ตามที่สื่อไปถึงการที่จะได้คุณเนี่ยคุณจะต้องไม่ให้เขาง่ายๆค่ะคุณจะต้องไม่รับนัดง่ายๆและคุณจะต้องไม่ขึ้นเตียงกับเขาง่ายๆคุณจะต้องไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปคุณ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณให้ง่ายๆเขาก็จะเทคุณง่ายๆค่ะคุณต้องแตกต่างคุณต้องยากๆคุณต้องเล่นตัวนิดนึงแล้วเขาจะ อยากจะได้ใจคุณค่ะแล้วเขาจะอยากพิชิตใจคุณ ข้อสุดท้ายค่ะคือถ้าเขาขอคุณเป็นแฟนนะ คุณ อย่าเพิ่งรับเขาเป็นแฟนเร็วๆขอดูดูไปก่อนขอศึกษาก่อนยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม เคยมาเวลาที่ผู้ชายบอกว่า อย่างคุณบอกเราเป็นอะไรกันเราเป็นแฟนกันยังบางคนไม่ตอบเพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้คุณก่อนแล้วผู้ชายบางคนก็รู้เทคนิคนี้ไงแบบว่าอย่าเพิ่งให้ง่ายๆเพราะว่าให้เขารู้สึกถึงความผิดหวังนิดๆให้รู้สึกอกหักนิดๆแล้วเขาถึงอยากจะ ยิ่งเข้ามาขอเป็นแฟนคุณนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปที่พอลองใจว่าเอ้ยเป็นแฟนกันไหมก็เป็นแฟนแล้วแต่ถ้าเกิด สมมติปีนึงแล้วเขามาขอคุณเป็นแฟนอันนั้นอันนั้นคือคุณคุณคุยกันแล้วคุณต้องเป็นนะ <laughs> แต่ว่าอาจจะทิ้งไป เดี๋ยวขอตอบอีกอาทิตย์นึงได้ไหมนี่คุณต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ถ้าคุยกันมาเป็นปีแล้วอ่ะ ก็เป็นแฟนได้แล้วแหละจริงๆถ้าคุณชอบเขาใช่ไหมแล้วเขาก็ชอบคุณแต่แค่อย่าเพิ่งตอบตกลงเร็วเดี๋ยวนั้นคุณอาจจะบอกว่าเดี๋ยวบอกคำตอบอาทิตย์หน้าได้ไหมนี่ท้าทายเขาไปอีกค่ะเขาก็จะนั่งรอเขาก็จะรออย่างนั้นแหละให้เขารู้สึกอกหักนิดนึงแล้วก็รู้สึกท้าทายนิดนึงแล้วคุณเนี่ยจะดูเป็นผู้หญิงที่แตกต่างจากคนอื่นค่ะผู้หญิงที่แตกต่างจะเป็นผู้ชายที่เอ้ยจะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเลือกมากที่สุดนะคะโอเคค่ะวันนี้ครูดีต้องไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะคะแล้วก็ เป็นผู้หญิงที่แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นให้ได้ค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ